สวัสดี ฉันจงอางคางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกร วันนี้ฉันมีผลไม้มาแนะนำให้ทุกท่าน เป็นผลไม้ที่ชาวอีสานชอบกินมาก และเป็นผลไม้ที่มีอยู่ทั่วไป ปลูกได้ง่ายกับสภาพอากาศของภาคอีสาน และฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินผลไม้ชนิดนี้มาก แต่ตอนนี้ผลไม้ของฉันสุกเหลืองเต็มต้น ฉันเก็บมาได้กระคุหนึ่ง ฉันก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แต่ก่อนฉันก็ชอบกินอยู่ตอนที่มันยังอ่อนๆ แต่ตอนมันแก่มันสุกเหลืองเต็มต้น ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะกินยังไง เพราะดิฉันเก็บมาตั้งกระคุหนึ่ง ดิฉันก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รู้ คนเฒ่าคนแก่ชอบกินมากผลไม้ชนิดนี้ นั่นก็คือมะเขือขื่น คนอีสานชอบมาก มะเขือขื่น เอาไปใส่ส้มปลาจ่อม ส้มปลาน้อย เอาไปใส่มั่ม หรือจะเอาไปใส่ลาบเทา ลาบปลาดุก หรือจะไปกินกับป่นปลา ฉันเห็นว่ามันสวยดี มันสุกเหลืองเออเฮ้อเต็มต้นเลย ฉันก็เลยต้องเก็บมา เพราะฉันคิดว่ารสชาติมันคงอร่อย เมื่อเวลามันสุกแล้ว เพราะฉันเคยกินตอนที่มันลูกมันยังอ่อนๆ ฉันชอบกินมาก ฉันเอาไปลวกกินกับป่นมันแซ่บดี แต่ลูกสุกฉันไม่เคยกิน ฉันก็เลยเก็บมาหนึ่งกระคุเต็มๆ ฉันจะรีวิวการกินให้ดู เอาลูกนี้ก็แล้วกัน เป็นลูกที่อ่อน เป็นลูกที่เล็ก แล้วก็กลมๆ สวยงาม มีสีเหลือง เหมือนดังเห็ดละโงก ฉันจะชิมให้ทุกท่านดู ว่ามันจะมีรสชาติยังไง ฉันก็ยังไม่เคยกินผลไม้ชนิดนี้ตอนที่มันสุกสักที วันนี้เราจะมาชิมพร้อมกัน ว่ามันจะมีรสชาติยังไง ฉันจะลองชิมแล้วนะ ฉันบอกว่ามันขื่นมาก แทบจะกลืนไม่ลง โอ้ my god รสชาติมันทำไมถึงแย่ขนาดนี้ ฉันไม่เคยกินผลไม้ที่มีรสชาติที่แย่ขนาดนี้มาก่อนเลย ขณะที่ลูกมันสวยงามมากเลย แต่ทำไมรสชาติมันแย่จัง นี่คือต้นของมัน สงสัยฉันจะต้องเอาบักจกมาขุดต้นของมันทิ้งซะแล้ว ทำไมรสชาติมันแย่ได้ขนาดนี้ ฉันรับไม่ได้เลยกับรสชาติของมัน ไม่รู้ว่าเขากินเข้าไปได้ยังไง แต่สำหรับฉันรู้สึกว่ามันแย่ที่สุดในบรรดาผลไม้ของอีสานที่ฉันเคยกินมาก่อน โอ้ มีหนำซ้ำใบของมันคายคอมากเลย คันมาก ฉันไปม่วนเก็บใต้ต้นมัน ใบมันระคายเคืองต่อผิว คันคอคายที่สุด ฉันจะทำยังไงดี ฉันเก็บมาตั้งถังหนึ่ง ฉันเสียใจกับรสชาติของมัน ฉันผิดหวังกับรสชาติของมันที่สุด แล้วฉันจะทำยังไงดีกับรสชาติของมัน ฉันจะเอาไปดองได้ไหม ฉันไม่ทราบว่าผลไม้ชนิดนี้มันดองได้หรือเปล่า หรือว่ามันต้องเอาไปแช่อิ่มมันถึงจะอร่อย หรือว่าเอาไปทำอะไรดี หรือเอาไปทำแยม หรือเอาไปกวนเหมือนมะม่วงเหรอ หรือไปทำผลไม้ตากแห้ง หรือฉันต้องเอาไปผัด หรือฉันต้องเอาไปต้ม กินเหมือนลูกที่มันยังอ่อนอยู่ ฉันควรทำยังไงดี ช่วยบอกฉันหน่อยสิ คุณประยุทธ์ ฉันจะทำยังไงดี คุณหมอเอริก้า ช่วยแนะนำดิฉันด้วยสิด้านโภชนาการ ฉันจะทำยังไงกับมันดี หรือฉันจะไปตำน้ำพริกเหรอ หรือฉันจะเอาไปซุป โอ้ ตอนนี้ฉันคิดอะไรไม่ออก ฉันผิดหวังในตัวของมันมาก ฉันไม่คิดว่าผลไม้ชนิดนี้จะมีรสชาติที่แย่ขนาดนี้ในตอนที่มันสุก ตอนที่มันอ่อนๆ ฉันก็ชอบอยู่ ฉันกินสดๆ ฉันก็รู้สึกว่ามันจะอร่อย ฉันจะลองกินลูกสีเขียวดู เดี๋ยวฉันจะหาลูกสีเขียวลองกินดู ว่ามันจะอร่อยไหม นี่คือลูกสีเขียว ฉันจะกินแล้วนะ โอ้ ลูกสีเขียวยิ่งแย่ เอา รับไม่ได้ แย่ แย่